เอ๊ะ อะไรนะ ไม่มีอะไรหรอก เอ๊ะ คงคิดไปเองอะค่ะ อะไรอะ เฮ้ยหนู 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 ฉันทนแกมันนานมากเกินไปแล้วอีหนูบ้าแกจะต้องตายกับพ่อฉันนี่แหละฉันจะจัดการกับแกแกจะตายซะเลยอีหนูชั่ว อีหนู นี่แน่นี่แน่ตายยังตายยัง เฮ้ย แกตายซะเถอะอีหนูชั่ว โอ๊ยหนีไปไหนแล้ว
หนูหนีไปแล้ว
หนีไป หนูไปไหนทำไมฉันจับแกไม่ได้อะ แค่นี้หนูก็ตายแล้วอย่างน้อยมันก็ตายได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะทุกคน อุ้ย
ไม่ได้เลยพี่ไทย
อะไรอีกล่ะ
แค่หนูตัวเดียวเนี่ยต้องขาต้องยิงต้องฟันแกงกันขนาดนี้เหรอ
ก็มันก็ต้องตายไม่ใช่เหรอคะ
มันไม่ได้ค่ะพี่ไทยมีวิธีง่ายที่สามารถฆ่าหนูได้เป็นกองทัพมากกว่านี้
เราจะทำยังไงล่ะคะ
นั่นก็คือ
คือ
การจัด5 สอค่ะ
5 สอเหรอ5 สอทำอะไรบ้างอะคะ
ด้านแรกนะคะเราต้องสะสางทำความสะอาดค่ะ
สะสางทำความสะอาดนั่นเหรอ
ใช่ค่ะดูโต๊ะพี่สิคะที่มันมีหนูอ่ะเพราะว่ามันร้องอย่างนั้นไงคะ
เราจะทำไงต่อคะ
สอที่สองนะคะสะดวกค่ะ
สะดวกยังไงคะ
จัดเรียงแฟ้มให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับที่และก็มีตัวรายชื่อติดที่หน้าตู้
โอ้โหสะดวกจริงๆด้วยอ่ะ
จิบจับง่ายเปิดง่ายหาง่ายโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ทุกพื้นที่ต้องสะอาดไร้ฝุ่น สดใสดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมีชีวิตชีวาใช่ไหมคะ
สะอาดจริงๆด้วยอ่ะ
พื้นก็สะอาดเงาวับ สี่นะคะสุขลักษณะค่ะมันสร้างสุขลักษณะทำที่ทำงานให้สะอาดอยู่เสมอดูสิคะโต๊ะทำงานของเราสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอไม่มีสิ่งของที่เป็นไม่จำเป็นต่อการทำงานเลยค่ะดีมากเลยค่ะ และสอสุดท้ายสอที่5นะคะก็คือสร้างนิสัยเรานะคะจะต้องหมั่นทำ5สอให้เป็นนิสัยของเรานะคะดังที่กล่าวมาขั้นต้นใน4สอนะคะอย่าลืมทำให้ได้แค่นี้หนูก็จะหายไปแล้วล่ะค่ะ
ยอดมากเลยอะค่ะห้าสอนนี่มันดีจริงๆงั้นเราก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ฆ่าหนูแล้วนะสิคะ
ไม่จำเป็นเลยค่ะทิ้งมันไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้
เพราะว่าวิธีการกำจัดหนูง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ด้วยหลัก5 สอนะคะหมั่นทำเป็นประจำให้เป็นนิสัยนะคะรับรองว่าสถานที่ทำงานของเราก็จะน่าอยู่น่าสะอาดแล้วก็น่าทำงานปราศจากหนูแน่นอนค่ะ
ห้าสอ เลิศมากเลยค่ะ